บ่ได้นั่นขึ้นไงว่าซั่น
ไม้เก่าได้หาบใต้ลูกพร้อมได้พร้อมหมดละใส่เด็กหน่อยหาบเด็กหน่อยไปหน้า
ครับ ก็ผู้เราก็บอกว่าคือว่าเฮ็ดไปค้านนำแดว่าซั่น
ไม้ข้านจะได้เฮ็ดบ่บัดที่นี่
โอ้ย กะจักผู้ใดสิว่าหาบคือหยังก็พอได้แง่ไข่มดแดงนำ
ได้ทั้งสองอย่าง
ครับ ก็เลยเฮ็ดก้นมันทีน่ะ บ่คือซุมก่อนเฮาเฮ็ดเด้ อันนั้น
<laughs> อันซุ่มมันเป็นอันนั่นได้บ่บัดนี้
อันไหน
หวดซุ่มก็จังหวดพ่อใหญ่ สาร
บ่ครับ
สารตะหวดอันซิกเงินบ่
เฮ็ดจังหวัดที่ครับ
ค่ะขอบคุณที่รับชม สารทั้งกระตาสารทั้งอัน ทั้งมวยเจ้าสารหัวอัน
เราก็หาเฮ็ดเนาะมันก็บ่พอเท่าใด
อันนี้มันอัน หน่วยใหญ่ดีแล้ว
เพิ่นว่ามันค่อย
แล้วมัน
ได้ โอ้ตอบมือ
ดูคักดูเนี่ย
โอ้ยเฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดทุกอย่าง
อ๋อหน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่กับหน่วยน้อยคนละราคาคือราคาเดียวกันล่ะ
ก็ละราคา
อ๋อมันเปลี่ยนต่อกัน
ซุมนี้ก่อนเดียเด้ยามมื้อเด้บ่คิดว่าผู้ใดสิหาผู้เที่ย
โอ้ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดไม้ค้านว่าติเอาเฮ็ดกระตาก็เฮ็ดไม้ค้านแล้วเนาะ
ครับ เพิ่นว่าเฮ็ดไม่ค้านนำว่าซั่น
ของคู่กันแหม
แต่ว่ามันได้ซุมื้อนี้มัน เฮ็ดบ่
อ๋อหน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่กับหน่วยน้อยคนละราคาคือราคาเดียวกันล่ะ
ก็ละราคา
อ๋อมันเปลี่ยนต่อกัน
ซุมนี้ก่อนเดียเด้ จักตอกจักแล้วก็มาเหลาอยู่หั่นแล้ว
ก็สิมาเกี่ยวใส่นี่
ครับ แต่ว่ามันได้ซุมื้อนี้มัน เฮ็ดบ่
ดูคักดูแน่
โอ้ยเฮ็ดไปเถอะละ
เดี๋ยวว่าเฮ็ดแต่เช้าๆเลยตัวนี้
นำแต่เช้าๆเว้ยเฮ็ดทั้งหัวทั้งกระตา
โอ้ ดูคักดูแน่
โอ้ยเฮ็ดไปเถอะละ
เดี๋ยวว่าเฮ็ดแต่เช้าๆเลยตัวนี้
นำแต่เช้าๆเว้ยเฮ็ดทั้งหัวทั้งกระตา
โอ้
บ่ได้นั่นขึ้นไงว่าซั่น
ไม้เก่าได้หาบใต้ลูกพร้อมได้พร้อมหมดละใส่เด็กหน่อยหาบเด็กหน่อยไปหน้า
ครับ ก็ผู้เราก็บอกว่าคือว่าเฮ็ดไป แต่ว่ามันได้ซุมื้อนี้มัน เฮ็ดบ่ แต่ว่ามันได้ซุมื้อนี้มัน เฮ็ดบ่มื้อนี้บ่คิดว่าผู้ใดสิหาผู้เที่ย
โอ้ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดไม้ค้านว่าติเอาเฮ็ดกระตาก็เฮ็ดไม้ค้านแล้วเนาะ
ครับ เพิ่นว่าเฮ็ดไม่ค้านนำว่าซั่น
ของคู่กันแหม
มื้อนี้บ่คิดว่าผู้ใดสิหาผู้เที่ย
โอ้ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดไม้ค้านว่าติเอาเฮ็ดกระตาก็เฮ็ดไม้ค้านแล้วเนาะ
ครับ เพิ่นว่าเฮ็ดไม่ค้านนำว่าซั่น
ของคู่กันแหม อันซุ่มมันเป็นอันนั่นได้บ่บัดนี้
อันไหน
หวดซุ่มก็จังหวดพ่อใหญ่ สาร
บ่ครับ
สารตะหวดอันซิกเงินบ่
เฮ็ดจังหวัดที่ครับ ไปค้านนำแดว่าซั่น
ไม้ค้านจะได้เฮ็ดบ่บัดที่นี่
โอ้ย กะจักผู้ใดสิว่าหาบคือตัวงามบ่
มันงามอยู่
เป็น ตรงแรก
แต่ว่าเขาสิเอาน้อยๆละไปใส่ซอยดาวนั่นนะ
ครับ
แล้วค่อยสิมาเอาใหม่
ครับ มื้อนี้บ่คิดว่าผู้ใดสิหาผู้เที่ย
โอ้ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดไม้ค้านว่าติเอาเฮ็ดกระต้าก็เฮ็ดไม้ค้านแล้วเนาะ
ครับ เพิ่นว่าเฮ็ดไม้คานนำว่าซั่น
ของคู่กันแหม อืม
ว่าโอ้
ค่ะขอบคุณที่รับชม ดูคักดูแน่
โอ้ยเฮ็ดไปเถอะละ
อย่าว่าเฮ็ดแต่เช้าๆเลยตัวนี้
นำแต่เช้าๆเว้ยเฮ็ดทั้งหัวทั้งกระตา
โอ้
บ่ได้นั่นคืนง่ายว่าซั่นเขาเจ้า
อืม ไม้เก่าได้หาบใส่ลูกพร้อมได้พร้อมหมดละใส่เด็กหน่อยหาบเด็กหน่อยไปหน้า
ครับ ก็ผู้เราก็บอกว่าคือว่าเฮ็ดนั่นมันได้เข้าแบบนี่ มันต้องเอาแบบใส่มันก็สิได้กัน
อ๋อเอาเข้าแบบติ
ครับ
โอ้ทางในหน่อยๆตินั่น
ครับน้อยๆ
อันนี้กระต้าว่าสันต่อสารอยู่นี่
นี่กระตา
อ๋อ ดูมันตึงขึ้นมา สารทั้งกระตาสารทั้งอัน ทั้งมวยเจ้าสารหัว
จักตอกจักแล้วก็มาเหลา อยู่หั่นแล้ว
ก็สิมาเกี่ยวใส่นี่
ครับ
มาเฮ็ดโลด มื้อนึงเฮ็ดได้มื้อละจักหน่วยล่ะ
โอ้ยมือละหน่วยมือละหน่วยทั้งยากอะถ้าเสียมาจักตอกจักหยังเนาะ
อืมให้จักตอกสักหยังติ
ครับมื้อนี้บ่คิดว่าผู้ใดสิหาผู้เที่ย
โอ้ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดไม้ค้านว่าติเอาเฮ็ดกระต้าก็เฮ็ดไม้ค้านแล้วเนาะ
ครับ เพิ่นว่าเฮ็ดไม้คานนำว่าซั่น
ของคู่กันแหม เออ
เราก็หาเฮ็ดเนาะมันก็บ่พอเท่าใด
เออ อันนี้มันนั่น หน่วยใหญ่ดีแล้ว
เพิ่นว่ามันค่อย
แล้วมัน
ได้
เฮ็ดโลด มื้อนึงเฮ็ดได้มื้อละจักหน่วยล่ะ
โอ้ยมือละหน่วยมือละหน่วยทั้งยากอะถ้าเสียมาจักตอกจักหยังเนาะ
อืมให้จักตอกสักหยังติ
ครับ
เฮ็ดโลด มื้อนึงเฮ็ดได้มื้อละจักหน่วยล่ะ
โอ้ยมือละหน่วยมือละหน่วยทั้งยากอะถ้าเสียมาจักตอกจักหยังเนาะ
อืมให้จักตอกสักหยังติ
ครับ
ดูคักดูแน่
โอ้ยเฮ็ดไปเถอะละ
อย่าว่าเฮ็ดแต่เช้าๆเลยตัวนี้
นำแต่เช้าๆเว้ยเฮ็ดทั้งหัวทั้งกระตา
โอ้เมื่อได้ไปเอาไปวัดพุ่นล่ะสิไปใส่ซอยดาวนำเขาเจ้า เอาเฮ็ดโลด มื้อนึงเฮ็ดได้มื้อละจักหน่วยล่ะ
โอ้ยมือละหน่วยมือละหน่วยทั้งยากอะถ้าเสียมาจักตอกจักหยังเนาะ
อืมให้จักตอกสักหยังติ
ครับ
ดูคักดูแน่
โอ้ยเฮ็ดไปเถอะละ
อย่าว่าเฮ็ดแต่เช้าๆเลยตัวนี้
นำแต่เช้าๆเว้ยเฮ็ดทั้งหัวทั้งกระตา
โอ้ อันนี้กระต้าว่าสันต่อสารอยู่นี่
นี่กระตา
อ๋อ ดูมันตึงขึ้นมา
ใช่แล้วว่าเราจะขายหน่วยละ200ไปเลย
โอ้มันหนาๆติ
ครับหนาแข็ง
มันหนามันแน่น
ครับ ตัวนั้นมันได้เข้าแบบนี่ มันต้องเอาแบบใส่มันก็สิได้กัน
อ๋อเอาเขาแบบติ
ครับ
โอ้ทางในหน่อยๆตินั่น
ครับแน่นอนบ่ได้นั่นเคลื่อนง่ายว่าซั่น
อืม ไม้เก่าได้หาบใต้ลูกพร้อมได้พร้อมหมดละใส่เด็กหน่อยหาบเด็กหน่อยไปหน้า
ครับ ก็ผู้เราก็บอกว่าคือว่าเฮ็ดไป
ดูคักดูแน่
โอ้ยเฮ็ดไปซะละ
อย่าว่าเฮ็ดแต่เช้าๆเลยตัวนี้
นำแต่เช้าๆเว้ยเฮ็ดทั้งหัวทั้งกระตา
โอ้
แต่ข้าน้ำแดงว่าซั่น
อืม ไปข้านจะได้เฮ็ดบ่ว่าที่นี่
โอ้ย กะจักผู้ใดสิมาหาคือ
สารทั้งกระตาสารทั้งอัน ทั้งมวยเจ้าสารหัว สารทั้งกระตาสารทั้งอัน ทั้งมวยเจ้าสารหัว
โอ้ยปวดมือ
ดูคักดูเนี่ย
โอ้ยเฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดทุกอย่าง
อ๋อหน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่กับหน่วยน้อยคนละราคาคือราคาเดียวกันล่ะ
คนละราคา
อ๋อมันเปลี่ยนต่อกัน
ซุมนี้ก่อนทีเด้เขาก็หาเฮ็ดเนาะมันก็บ่พอเท่าใด
เออ อันนี้มันนั่น หน่วยใหญ่ดีแล้ว
เพิ่นว่ามันค่อย
แล้วมัน
ได้
ผู้เฒ่าดูผู้เฒ่ามันแล้วสารตะดึกๆพุ่น <laughs> จะได้ไต่ไฟสาร อันนี้มันยังนี่จะสารนี่ยังนี่
สานกระตาครับ
โอ้เฮ็ดดีเนาะ อันนี้กระต้าว่าสันต่อสารอยู่นี่
กระตา
อ๋อ ดูมันตึงขึ้นมา อันนี้กระต้าว่าสันต่อสารอยู่นี่
กระตา
อ๋อ ดูมันตึงขึ้นมา ผู้เฒ่าดูผู้เฒ่ามันแล้วสารตะดึกๆพุ่น <laughs> จะได้ไต่ไฟสาร อันนี้มันยังนี่จะสารนี่ยังนี่
สานกระตาครับ
โอ้เฮ็ดดีเนาะ
ถ้าเราว่าเราสิขายหน่วยละ200ไปเลย
โอ้มันหนาๆติ
ครับหนาแข็ง
มันหนามันแน่น
ครับ ตัวนั้นมันได้เข้าแบบนี่ มันต้องเอาแบบใส่มันก็สิได้กัน
อ๋อเอาเขาแบบติ
ครับ
โอ้ทางในหน่อยๆตินั่น
ครับแน่นอน
อันนี้กระต้าว่าสันต่อสารอยู่นี่
กระตา
อ๋อ ดูมันตึงขึ้นมา
หยังก็พอได้แง่ไข่มดแดงนำ
อืมได้ทั้งสองอย่าง
ครับ ก็เลยเฮ็ดก้นมันทีน่ะ
อืม
บ่คือซุมก่อนเฮาเฮ็ด
<laughs>
อันนั้น แต่ว่ามันได้ซุมื้อนี่มัน เฮ็ดบ่เฮาก็หาเฮ็ดเนาะมันก็บ่พอเท่าใด
เออ อันนี้มันนั่น หน่วยใหญ่ดีแล้ว
เพิ่นว่ามันค่อย
แล้วมัน
ได้
เฮ็ดโลด มื้อนึงเฮ็ดได้มื้อละจักหน่วยล่ะ
โอ้ยมื้อละหน่วยมื้อละหน่วยทั้งยากอะถ้าสิมาจักตอกจักหยังเนาะ
อืมให้จักตอกสักหยังติ
ครับ จักจอกจักแล้วก็มาเหลาอยู่หั่นแล้ว
ก็สิมาเกี่ยวใส่นี่
ครับ มื้อนี้บ่คิดว่าผู้ใดสิหา
โอ้ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดไม้คานว่าติเอาเฮ็ดกระต่าก็เฮ็ดไม้คานแล้วเนาะของคู่กันแหม
ครับ เฮ็ดไม้คานนำว่าซั่น
เออ
ว่าแล้วว่าเราสิขายหน่วยละ200ไปเลย
โอ้มันหนาๆติ
ครับหนาแข็ง
มันหนามันแน่น
ครับ
ดูคักดูแน่
โอ้ยเฮ็ดไปซั่นละ
เห็นว่าเฮ็ดแต่เช้าๆเลยตัวนี้
นำแต่เช้าๆเว้ยเฮ็ดทั้งหัวทั้งกระตา
โอ้ค่ะขอบคุณที่รับชม
ว่าแล้วว่าเราสิขายหน่วยละ200ไปเลย
โอ้มันหนาๆติ
ครับหนาแข็ง
มันหนามันแน่น
ครับ โอ้ปวดมือ
ดูคักดูแน่
โอ้ยเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดทุกอย่างครับตัวงามบ่
เออมันงามอยู่
เป็นตรงแรก
ถ้าว่าเขาสิเอาน้อยๆละไปใส่ซอยดาวนั่นนะ แล้วค่อยสิมาเอาใหม่
ครับ มื้อนี้บ่คิดว่าผู้ใดสิหา
โอ้ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดไม้คานว่าติ